เอามาลุ้นกันนะทุกคน โอ้ยหวาดเสียวมากเลยอะตอนที่เราเดินไปริมๆตรงเนี้ย กลัวแบบเท้าไปเจออ้า
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell
สวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้นะคะพี่นิวเนี่ยก็จะลองมาดู map ที่เกี่ยวกับการแบนนั่นเองนะคะการแบนคืออะไรการแบนคือการที่เราเนี่ยถูกทางเกมนะแบนไม่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นเกมนั้นได้อีกอ่ะวันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่น map เกี่ยวกับการแบนดูนะคะ map แรกที่เราจะเล่นนะคะมันชื่อว่าหากคุณตายเนี่ยคุณจะถูกแบนอ้าวเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราจะถูกแบนยังไงอะไรนะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกัน รู้สึกว่า map นี้นะคะคนกดไลค์นะหมื่นสองในขณะที่คนกดแย่หมื่นหกนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันอ่ะก่อนจะเข้าไปเล่นนะคะเราเจอคำเตือนนี้นะเขาบอกว่าระวังอย่าให้ตายนะคะไม่เช่นนั้นคุณจะถูกแบนหนึ่งวันหนึ่งวันเลยเหรอโอ้ my god เอาแหละเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะเอาแหละตอนนี้นะเราก็เข้ามาอยู่ในแมปมันแล้วแต่ว่ายังไงเนี่ยมันต้องยังไงกันอ๋อเดี๋ยวนะมันเหมือนกับว่ามันมีดาบให้เรานะคะเป็นดาบนะทุกคนแต่ทำไมดาบพี่นิวเนี่ยมันดูแบบดูขึ้นสนิมยังไงก็ไม่รู้ดิเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กลัวเด้อเฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรกันนะอย่าเพิ่งต่อสู้กันนะเราเพิ่งเข้ามาถ้าเกิดเราตายนี่เราโดนแบนหนึ่งวันเลยนะเฮ้ยเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ใน safe zone หรือเปล่าทุกคนนี่จะเห็นว่ามันมีเหมือนเออเป็นไอเนี่ยกำแพงฟ้าฟ้ากั้นอยู่นะคะถ้าเกิดเราออกไปเนี่ยคือเราตายแน่นอนนะเห็นไหมว่าเพื่อนเนี่ยพยายามที่จะเอาดาบมาฟันเรานะแต่เราก็ไม่ตายเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ใน safe zone นะคะเออทำไมดาบนายคนนี้มันดูสวยจังล่ะสีม่วงเชียในขณะที่ดาบพี่นิวนะสนิมสนิมนะคะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดโดนดาบพี่นิวฟันเข้าไปเนี่ยเป็นบาดทะยักแน่นอนเอาแหละเดี๋ยวเราลองออกไปจาก safe zone ตรงนี้แล้วกันนะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องไปกันดูอ่ะตอนนี้พี่นิวออกมาจาก safe zone แล้วนะคะก็มาลองพิสูจน์กันนะคะว่าถ้าเกิดเอ่อพี่นิวตายเนี่ยมันจะยังไงจะโดนแบนจริงไหมหูยหูยดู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 สู้ดีไหมเอาซิเอาซิอ่านี่ไงโอ้ยโดดโดดหลบโดดหลบอืมมาดูกันว่าใครจะตายก่อนกันนะคะเอ้ยยังไงเอ้ยอุ้ยยังไงยังไงนายคนนี้นายคนนี้ก็กระโดดโอ้ยอุ้ยเราโดนแล้วเราโดนแล้วเราโดนฟันหนึ่งทีแล้วนะทุกคนอย่างน่ากลัวเลยโอ้ยโอ้ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะอุ้ยโดนอีกแล้วอ๋อตอนนี้เลือดเลือดลดแล้วโอ้โหเลือดฟุ้งเลยเดี๋ยวนะตอนนี้รู้สึกว่าสู้กันแบบชุลมุนมากเลยนะคะโอ้ my god รู้สึกว่ามีเพื่อนเราคนนี้ตายไปแล้วนะคะเนี่ยนายหัวแตงโมเดี๋ยวเราเข้าไปใน safe zone ก่อนดีกว่านะอ่าเข้ามาใน safe zone แบบนี้รับรองว่าใครก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ boyfriend เหรอโอ้โหคนนี้แต่งเป็น boyfriend นะยังเหมือนเลยอะอ่ะตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาเพิ่มเลือดนะคะตอนนี้เลือดเราก็เอาซี่ boyfriend boyfriend มามาไหมล่ะ boyfriend โอ้ยเราก็โดนเหมือนกัน boyfriend ไหนอุ้ยอุ้ยต้องโดดหลบอุ้ยจะตายไหมล่ะ boyfriend boyfriend ก็ boy boyfriend เถอะโอ้โห boyfriend เฮ้ยตอนนี้เลือดพี่นิวลดมากเฮ้ย boyfriend ตายแล้วอะ boyfriend เนี่ย boyfriend ตายอ้าเออโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าก่อนเข้าโอ้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนไม่ทันเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการฟื้นคืนชีพเนี่ยคุณต้องจ่ายเก้าสิบเก้า Robux นะคะซึ่งเราไม่จ่ายนะทุกคนอ่ามาดูกันนะว่าเราตายแล้วเนี่ยจะยังไงพอเราตายปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ฟื้นเลยนะคะคือเราต้องกดออกจากเกมเองนะคะไม่งั้นเราก็เราก็นอนอยู่แบบนี้เพราะว่าเราไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเล่นอีกรอบนึงนะอ่ะมาดูกันว่ามันจะเข้าได้ไหมเพราะมันบอกว่าถ้าเกิดเราตายเราจะโดนแบนหนึ่งวันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะก็ลองกดเข้าไปเล่นกันดูโอ้ my god ทุกคนมันคือเรื่องจริงนะคะเราโดนแบนหนึ่งวันมันบอกว่าคุณจะเข้าได้อีกครั้งเมื่อตอนเราปลดแบนคุณในอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบเก้า นาทีนะคะก็นั่นแหละค่ะเราก็โดนแบนเรียบร้อยก็ไม่สามารถเข้าไปเล่นแมปนี้ได้หนึ่งวันเต็มๆต่อไปเราจะมาเล่น map เกี่ยวกับ map กระโดดบ้างดีกว่านะเป็น map obby นะคะเอ่อชื่อ map เนี่ยประมาณว่าถ้าเกิดคุณพลาดหรือว่าคุณถูกหลอกนะคะคุณจะถูกแบนถูกหลอกคืออะไรเพราะว่าอันเนี้ยเป็น map obby ที่เราเนี่ยต้องใช้หัวสมองในการกระโดดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันว่ายังไงเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดีกว่านะคะอ่ะก็เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้พี่นิวเหมือนกับว่าเห็นเห็นเพื่อนเรานะคะเอ่อเดินไปตรงข้างๆโอ้โหเดินได้สบายเลยอ่ะเอ้าไม่ต้องกระโดดด้วยอ่ะเดินได้สบายเลยและนี่คือ Troll Obby นะคะบอกแล้วว่ามันต้องแบบว่าต้องพลิกแพลงในการเล่น map กระโดดนะคะเราจะมาเล่น map กระโดดแบบตรงๆไม่ได้นะว้าเห็นไหมล่ะบอกแล้วเห็นไหมโดนแบนเลยแต่ว่า map นี้นะคะถ้าเกิดเราโดนแบนเนี่ยเราก็ยังสามารถเข้ามาเล่นได้นะไม่เหมือน map ที่แล้วนะทุกคนที่แบบว่าพอตายปุ๊บเนี่ยจะต้องโดนแบนหนึ่งวันอันนี้ยังเข้ามาได้นะอ่ะอันนี้คือเรานะคะต้องกระโดดตรงที่มันเป็นช่องว่างๆนะคะใช่ไหมอ่ะดูเจ้าแมวตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะเห็นไหมเราต้องกระโดดตรงนี้กระโดดตรงช่องว่างนะคะเพราะว่ามันคือ Troll Obby นั่นเองนะทุกคน อะไรกันเนี่ยโอ้โหเอาแหละมาอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนนะมาจ้าก็นั่นแหละค่ะทุกคนคือเมื่อกี้เราก็กระโดดตรงช่องว่างแล้วนะแต่เหมือนกับว่าตรงปลายทางนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนเราไปก่อนดีกว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่ายังไงอะให้เพื่อนเราไปก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวนะนี่ต้องกระโดดมาบนนี้เออเห็นปะล่ะมันจะสลับกันนะทุกคนโอ้โหอะไรกันเนี่ยแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะโดดลงมานี้ อันนี้อ่ะแล้วไงต่ออันนี้อ่ะอันนี้เอ้ยเอ้าเอ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหความ troll obby นะคะเนี่ยมาดู map ต่อไปกันดีกว่านะเพราะว่า map เมื่อกี้ก็หัวร้อนจนจะลุกเป็นไฟแล้วทุกคนคือ map นี้นะมันชื่อว่าหากคุณสัมผัสน้ำคุณจะถูกแบนอ่าอยากรู้เหมือนกันว่ายังไงนะคะแนนกดไลค์ หนึ่งพันสามร้อย คะแนนกดเยี่ยม สี่ร้ แปด <laughs> เอาแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะมาตอนนี้เราอยู่ในแมปแล้วรู้สึกว่ามีเอ่อพี่นิวเล่นอยู่คนเดียวนะเนี่ยไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยเอาแหละก็คือจะเห็นว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเราอยู่บนเกาะนะแล้วเราต้องทำการกระโดดไปด้านล่างนี้อารมณ์คล้ายๆกับแมปกระโดดนะทุกคนซึ่งเราห้ามตกน้ำไงใช่ไหมมันบอกว่าถ้าเกิดคุณตกน้ำในแมปนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเฮ้ยมันกระโดดไม่ได้นี่นาทำไมมันกระโดดไม่ได้อะทุกคนดูนะอันนี้พี่นิวกด spacebar นะมันก็กระโดดไม่ได้ เราได้แต่เดินแบบนี้นะทุกคนอ่ะอ้าวเดี๋ยวนะนี่มันแบบกระโดดไม่ได้เหรอเนี่ยแล้วก็เราก็ห้ามโดนน้ำด้วยนะคะเอามาลุ้นกันนะทุกคนโอ้ยหวาดเสียวมากเลยอะตอนที่เราเดินไปริมๆตรงเนี้ยกลัวแบบเท้าไปเจออ้า ก็นั่นแหละค่ะเมื่อกี้เราก็ตกน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็โดนแบนออกจากแมปนะคะอ่ะก็คือยังไงดีเนี่ยมันก็หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันกระโดดไม่ได้นะทุกคนเนี่ยเราต้องอาศัยการเดินแบบนี้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นแมปกระโดดที่กระโดดไม่ได้นะคะอ่ะก็กระดึบกระดึบไปนะคะกระดึบไปแบบนี้ค่อยๆไปก็มาดูกันว่าเราจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่นะคะอ่าค่อยๆไปนะทุกคนอ่ะเมื่อกี้เราตกน้ำตรงนี้นะเราก็ต้องแบบอ่าค่อยๆไปนิดนึงคือมันแบบมันก็หวาดเสียวดีเออเออยังไงเนี่ยโอเคตอนนี้เราผ่านมาได้แล้วนะแต่มันกระโดดไม่ได้เนี่ยไอช่องว่างนี้คือยังไงเนี่ยมันกระโดดไม่ได้อะเอาไปเดินไปเฮ้ยยังได้อยู่โอเคไปจ้ะอ่ายังได้อยู่นะทุกคนเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยนะขอรับแมปต่อมาหากคุณสัมผัสลาวาคุณจะถูกแบนอ่าอันนี้ก็เมื่อกี้เป็นน้ำไปแล้วใช่ปะแต่ว่าอันนี้จะเป็นน้ำลาวาบ้างนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่าและแล้วเราก็มาอยู่ในแมปแล้วนะคะอ่ามาดูกันเลยดีกว่าเอ้ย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 ยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ตกลมโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอ่ะอันนี้เราก็กระโดดไปนะโดยที่เราแบบว่าห้ามโดนน้ำลาวานะคะซึ่งจะบอกว่าแมปนี้โอ้โหมันแดงเถือกทั้งแมปเลยอะซึ่งจะบอกว่าตรงนี้มันเล็กมากเลยนะการที่เราจะกระโดดไปอันนี้ได้เราต้องใช้ความเสี่ยงอย่างมากถ้าเกิดเราตายเราต้องเข้ามาใหม่นะเฮ้ยโอ้ยังได้อยู่เอาไปจ้าเอ้ยก็ยังได้อยู่เอาอย่าตายเด้อละไม่อยากถูกแบนไม่อยากถูกแบนอ่ะไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะคะด้านล่างนั้นคือน้ำลาวาที่ร้อนระอุแต่ก็ไม่น่ากลัวเท่ากับเราถูกแบนนะเนี่ยไปจ้าอ่าได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเอ้ารู้สึกว่าเป็นแมปแรกที่พี่นิวมาไกลได้ขนาดนี้นะคะแมปก่อนหน้านี้คือตายไวมากโอเคยังได้อยู่ฮึบอันนี้มันถี่เหลือเกินเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้าเรานี่คืออะไรโอ้โหมาเป็นสไลด์เลยเดี๋ยวนะเราต้องกระโดดแน่ๆถ้าเกิดเราไม่กระโดดเราต้องสไลด์ตกลงไปแน่ๆโอเคแล้วก็ทำการกระโดดมาแบบนี้นะคะกระดึบกระดึบกระดึบอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วแล้วเหมือนกับว่าเราต้องมาไต่ตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวนะมันเป็นอะไรที่เล็กมากโอเคเราก็ต้องไปแหละไปจ้ะเดี๋ยวยังได้อยู่นะเฮ้ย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 ยังไงเฮ้ยอันนี้อันนี้คือยังไงกระโดดข้ามเหรอเฮ้ยโอเคโดดข้ามไปก่อนแล้วกันนะไม่รู้นะโอ้ยมันเล็กมากเลยอะมันเสียวตกมากเลยเฮ้ยเออเจอยังได้อยู่เฮ้ยเออจะไปเฮ้ยก็ยังได้อยู่มาตรงนี้แล้วนะคะตอนนี้เรายังไม่ถูกแบนแล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆตรงนี้อันนี้คือยังไง ต้องกระโดดไปข้างๆเออก็ยังได้อยู่โดดไปข้าง <laughs> โดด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 ไปข้างๆนะคะเออก็ยังได้อยู่นะคะก็ไม่เออโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือโดนกำแพงได้นะแต่มันจะสไลด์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 มันเป็นเหมือนน้ำแข็งนะคะมันก็เลยดูเหมือนสไลด์นะคะมันลื่นอะเออเพราะมันดูเป็นน้ำแข็งนั่นเองแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้เออตรงนี้จะไปยังไงอะลื่นมากเลยอะฮึบอ่าได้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 ไหมได้อยู่ได้อยู่โอเคได้อยู่ทุกคนนี่เราก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะคะฮึบโอ้โหมาได้ไงก็ไม่รู้นะแต่ก็มาเฮ้ยเรียบร้อยโอเคเราก็นั่นแหละค่ะโดนแบนเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ราคาวันนี้นะคะเราก็ได้มาเล่นแมปเกี่ยวกับการแบนนะคะก็มันเป็นอะไรที่หัวร้อนมากๆเลยนะพอมาเล่นแมปพวกนี้นะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันครั้งหน้าจะพามาท่องแมปอะไรก็มาคอยติดตามมาดูด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บอ่ามีน้องแฟนคลับมาเล่นกับเราเยอะเลยนะคะสวัสดีค่ะไปจ้ะพี่นิวว่าไอ้เสานี้มันต้องกระโดดไม่ได้แน่ๆเดี๋ยวนะมันต้องยังไงอ่ามันต้องอย่างนี้เอ้ยมาได้ทุกคนมาได้เฮ้ยยังไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วเราก็ไม่กล้าเดินไปเด้อในขณะที่น้องแฟนคลับเราล่วงไปแล้วนะคะเออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันสองคนน่ะใครจะไปก่อนน่ะ อ่ะพี่นิวไปก่อนเลยค่ะ เอางั้นเหรอโอเคพี่นิวไปก่อนก็ได้นะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาได้อ้าวเดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ยโดนแบนอีกแล้ว
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool.